วันนี้จะทำกาละแม
กะละแมสด
เลยอยากจะไปทำให้สามีเราทาน
เอ อ
เมื่อยแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เต้ยดูสูงเท่ามิ้นเลยนะเนี่ย หัวเราะอ่ะ
บูลลี่เพื่อนเหรอ นั่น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  อุ้ยมีนิดนึงแต่ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้
ไม่ได้
ให้กวนคนละยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
พี่แจ็คบ๊ายบาย
แล้วดูหน้ากูด้วย
เจ้ากะละแมสามเกลอ
ก็คิดว่าจะต้องทำขายสามคนนี้นะคะ
แต่งตัวไม่ผ่านมาภูเก็ตเลยนะคะ
ก็ขอบคุณค่ะ
เออ
สวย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 
มิวจับดีๆมิว
The future is now.
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปอยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ วันนี้โมมีนัดทานข้าวนะคะ ส่วนธีมวันนี้เนี่ยก็คือ ธีมลายดอกนั่นเองวันนี้มีธีมด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวดูนะคะว่าแต่ละคนจะแต่งตัวออกมาเป็นดอกไม้ขนาดไหนนะคะ ที่สำคัญวันนี้เนี่ยมีเจ้าสองจิ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเจ้าสองจิ๋วเนี่ยจะจำหน้ามิวได้หรือเปล่านะคะ เราอยู่ด้วยกันมาทั้งวันเลยนะวันนั้นน่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ สวัสดีลุงเซนหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานนะคะ
สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยจำน้ำมิวได้หรือเปล่า ไม่ยุ่งไม่สนใจเลย มิก้าอยู่กับอาเต้ยทำอะไรคะเนี่ยฮะ
มาดูไก่ครับผม
วันนี้จะทำกาละแม
กะละแมสด
กาละแมสดซึ่งเมื่อกี้เราทานแล้วอร่อยมาก แล้วก็เลยต้องง้อคุณแจ็คกี้ให้เขาสอนเราทีเราอยากจะไปทำให้สามีเราทาน
เออ
เอ
เออ
อ
อ่ะยังไงต่อคุณแม่
นี่ก็คือใบเตย
แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวโม่นะคะ
แป้งข้าวเหนียว
อันนี้แป้งธรรมชาตินะคะ
กะทิค่ะ แล้วก
น้ำตาลปี๊บค่ะ
็ น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้องก็เกลือป่น
แล้วก็เกลือ
เกลือป่นแค่นิดเดียว
เกลือ
ป่นค่
นะคะ
ป่น
ะ จรินพรนะคะ แล้วก็ชาลิดานะคะชา
แล้วก็
และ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 คุณ
ลิดา แล้วก็เชฟเบอร์หนึ่งก็คือ
เชฟเบอร์หนึ่ง
<laughs> เชฟเบอร์หนึ่งก็คือ MewNittha นั่นเองนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะรอดูว่าคุณมิวจะเอากลับไปทำให้สามีทานด้วย
ใช่ค่ะ นี่อะไรบ้างนะ
อันนี้คือเอากะทิเท
กะทิ
เอา
ลง
อย่างเดียว
กะทิเท
ไป
ค่ะ
ลงไปค่ะ
กดไปด้วยค่ะ
มีน้ำปูนใส่ด้วย
น้ำปูนใส่คืออะไรอะคุณแม่
เคล็ดลับคือน้ำปูน ปูนกินหมากของคนแก่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย
งงไปหมดแล้วเนี่ยใส่อะไรบ้าง
แรงๆสิคะเหมือนตำอ่ะ
อ๋อ หนูก็กลัวมันเจ็บอ่ะหนูก็กลัว
ใช่
กดอย่างนี้เหรอ
เอาเอา
ใช่ เชฟใหญ่เขาลงมือเองเลยนะคะเนี่ย
ใส่แป้งอย่างนี้ลงไปเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะใส่มาเลยค่ะใส่ทั้งหมดหกช้อนนะคะ
ก็คือ คุยกันจนลืมว่านี่ช้อนที่เท่าไหร่แล้วอ่ะเมื่อกี้นับอยู่นะ
เมื่อกี้
อันเนี้ยห้า
คุณมินก็เขียว โอ้ยพี่แจ็คช่วยด้วย เขามาทำของพี่พังหมดแล้ว
สรุปได้หกช้อนหรือยังคะ
แล้วค่ะ ของจริงหรือเปล่า
เอาล่ะ
ว่าเจ็ดแล้วแหละ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ต่อไป
ถ้าเหลวไปก็คือใช้เวลานานหน่อยถ้าแข็งไปก็แสดงแป้งเกินสูตรมีสองอย่าง
ต้องควรอ่ะ อ่ะรอดูนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
น้ำตาลปี๊บก็คือครึ่งหนึ่งของกะทิกะทิถ้วยหนึ่งน้ำตาลแค่ครึ่งเดียว
อ่ะ
สามีจะต้องภูมิใจที่ได้กินกาละแมสี
ไม่กระเด็นนะคะ
พี่แจ็คกี้ไม่ทำให้ดูก่อนเหรอคะ ความลุ้น
เมื่อยแล้วอ่ะ
มิวมิว
มันเมื่อยแล้วอ่ะ เอ๊ะเราเองฝีมือพวกเราเอง
ทำไม
เทลงไปเลยเอาวางไปเลย อ่าแล้วอันนี้
อุ้ยมีนิดนึงแต่ได้อยู่นะ
ไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได
ไม่ได้
พร้อมที่จะเจอความร้อนหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะอุ๊ย
ตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรมากเลยเบาๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหมือนที่หนูทานนะคะ
นานแค่ไหนครับ เออ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ ที่พี่แจ็คกี้บอกว่าให้กวนคนละยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
อ่ะถูกต้อง
อ่ะงั้นถึงเวลาที่เราเข้าไปข้างในแล้วล่ะค่ะพี่แจ็คบ๊ายบาย
ช่วยดูหน้ากูด้วย
เดี๋ยวนะเราต้องจับเวลาหรือเปล่า
เอออ่าตอนเนี้ยหนูทำตั้งแต่สิบห้ายี่สิบ
ก็คือต้องทำถึงสิบห้าสี่สิบ
ทันใจมากเลยเออแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้วนะคะ
อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
หรือว่าเต้ยใส่แป้งเยอะก็เลยก่อตัวเร็ว
โอ๊ะ
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ถ้ามันเร็วใช่ไหมคะ
เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ถูกไหม
มันก็น่าจะใกล้เคียงแบบนี้แต่อันนี้มันเร็วไปนิดนึง
แต่
มันเร็วมาก
เฮ้ย
หรือว่าพอพวกเราควรดี
มัน
ไม่แต่ว่าตอนที่เราคุยกันอะคือในหัวเต้ยอะก็คือถึงสี่แล้ว ใช่ปะวะ แล้วถ้าเราม้วนไปอีกทางหนึ่งแบบ
มัน
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันแตก
ได้เหรอ
เอาเหรอ
ก็คือต้องม้วน
ย้อนสอน
ทาง
ทางเนี้ย
หนูก็ได้ตลอดเลย
เดียวกัน มีน
น้องได้ทุกอย่าง
มึงนี่ไม่ได้อะไรจากกูไปเลย
ทำไมมันสูงจังเลยคะ
เพราะว่า
พี่แจ๊คอะคะ
กูไม่กลัวสิคะ
เดี๋ยวหนูรู้ไหมว่าหนูต้องขย่ง
ไหนดูดิขย่งเปล่า
นี่มีเคล็ดลับ มีเคล็ดลับนี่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 มีเคล็ดลับ
เต้ยดูสูงเท่ามิ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห หัวเราะ
บูลลี่เพื่อนเหรอ
มิว
อุ้ยหอม
กล้ามต้องมาค่ะ สามัคคีมาค่ะ
ยกพายขึ้นมาสิ อ๋ออีกนานเลยค่ะ
โอ้อีกนานเลยเหรอมาเดี๋ยวเราจะต้องมาชิมกันบ้างแล้วนะคะ
เป่าหน่อยนะคะเดี๋ยวติดลิ้นนะ
นี่ชิมตรงนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลยตักไปแล้ว
ตักแล้วชิมนิดนึงหวานพอไหม
เชิญ พอแล้วค่ะ
อ่าจบ
แต่ว่ายังไม่เหนียว
อ่าใช่
อ่ะก็ทำต่อไปค่ะ
คราวนี้อย่าลืมว่าพอมันยังไม่ได้เนี่ย
อืม
มันจะจืดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพอมันเซ็ตตัวเนี่ยรสชาติมันจะเข้ม
มันก็จะหวานขึ้น
อ๋อ
กว่านี้
น้ำตาลมันจะคลาย
อ๋อ
เป็นความรู้
ใช้คำใช้คำ
โอ้ตายโอ้ย
โอ้ยโอ้ ย
อันนี้ก็เรียกว่าคนจริงๆ เห็นไหมเนี่ย
คนจริง
แต่มันก็เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ยพี่แจ๊ค
ไม้พายต้องติดกับกระทะแล้วยกกระทะออกมา
โอ้ วิธีทดสอบว่าได้หรือยังนะคะก็คือไม้พายจะต้องติดกับกระทะแล้วก็ยกกระทะออกมาได้
ก็เมื่อกี้ที่ติดมือเราแต่ถ้าเราไม่อยากเหนียวติดมือเราขนาดนั้นเราก็ลดเวลา
อันนั้นคือขี้เกียจแล้วล่ะ
ๆ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอายกไม่ขึ้นละ
น้องอย่าเต้ยว่าเต้ยไม่ติดกับการกวนนานๆแต่เต้ยติดกับอันเนี้ยที่มันสูง
นี่ไง
ทำยังไงคุณแม่มันได้แล้วแหละ
ไปเรื่อยๆ
มันได้แล้วแหละพี่รีบบอกว่ามันได้แล้วแหละเฮ้ยเราว่าหลังๆมันยิ่งยากนะ นี่ให้ดูความยืด
โอ้ ขอเอาอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์
เดี๋ยวเราจะสุ่มนะคะ สุ่มดูว่าแป้งเยอะไปไหม
สุ่มว่า
เราจะปิดไฟแล้วก็เอามากวนข้างนอก
อ๋อได้ปิดไฟแล้ว
เดี๋ยวเราจะเช็ค
เท
ช่วยเต้ยหน่อย
ไปอยู่ในมือคนที่ถูกต้อง
คุณตรวจข้อสอบแล้วนะ
อ่านักเรียนรอบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
โอ้ ย
เขาเรียกว่ากะละแมสามเกลอ สรุปว่าคุณเต้ยใส่แป้ง
ถูกต้องไหมคะ
ถือว่าผ่านค่ะ ถึงแม้จะทำเอาเราใจหายไปหน่อยก็เถอะ
ก็คือจะไม่กินกะละแมเหลืออีกต่อไปอ่ะ
ใช่
คือคนทำคือแบบลำบากมาก ม้วนแทบตายได้แค่นี้
ใช่แล้ว
และนี่คือกะละแมสามเกลอ
กะละแมสามเกลอ
มันคือสามเกลอหมายถึงเต้ยมินมิวใช่ไหมเอ้ยเต้ยมินมิวคืออะไรวะ
ใช่
เต้ยมิวมิว
อะไร
เต้ยมินมิว
ได้มินนิว
นั่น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 
พี่เซนก็คืออดกินแล้วแหละพี่ sorry มันเหลืออยู่แค่นี้แหละ
อืมอร่อย
จริงเหรอจริงเหรอ
แต่ว่าเหมือนได้ก้นหม้อมาด้วยบางอย่าง
อร่อยไหม
เป็นไงเป็นไง
อืม
อันเนี้ยจะยิ่งอร่อยเพราะว่า
เพิ่งเสร็จเลย
เพิ่งเสร็จใหม่ๆ
แปลว่าแป้งข้าวเหนียว
อืม อืมอร่อย
มันไม่เยอะไปใช่ไหมคะ
เหนียว
ถือว่าอันนี้ถือว่าปกติ
อืมอร่อยเลยค่ะเหนียว
ต้องคั่วใหม่ๆ
ถั่วคั่วใหม่ๆโรยลงไปอีกค่ะ
แป้งเยอะไป
นักเรียนเต้ยอาจจะหลุดมาหนึ่งช้อนเนี่ยเพราะว่าพอเย็นได้ไหม
อ๋อมันแข็งเกินไปใช่ไหมคะอ่ะเป็นยังไงคะ
นี่ไงแต่ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าดูสิคะ
ถ้าปั้นขายก็โอเค
นี่
อืม
เพราะว่าไม่ติดมือ
ถ้าคิดจะทำขายมันยังไงคะ
ถ้าคิดว่าจะต้องทำขายสามคนนี้นะคะ ผ่านค่ะ
คุณสามีคุณมิวคะคุณใจแอนคุณไม่สามารถกินได้แล้วนะคะถ้ากลับบ้านมันจะแข็ง
คุณอดกินแล้วเพราะมันแข็งเกินไปดูมันแข็งเป็นตัวแล้วเนี่ย
อาจจะแป้งหนักไป
เกินไปหนึ่งช้อน
เมาเถอะ
ใจแอนเต้ยเลยทำให้ใจแอนอดกิน
ดูสิคะไม่อยากพูดเยอะค่ะ
<laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ
เจอคลิปอะ Hi
แต่งตัวไม่หันมาภูเก็ตเลยนะคะ
ก็แป๊บนึง
ค่ะ อาหารใต้ค่ะ เราเอาเลยไหมคะ หมอมูดงค่ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆไปเลยค่ะ นี่นี่นี่น่าลองมากปลาหมึกผัดน้ำปลาหมึกอีกที เดี๋ยวมาทานร้านไอติมครั้งที่แล้วอีกแล้วติดใจ ใจเอาอะไร บิงโกไหม
จะกินทุกอย่าง
เอา
สามารถเดินลงหน้าหาดได้เลยนะครับหาดด้านขวามือของ
วันนี้เราตื่นกันแบบว่าตีห้าครึ่งเพื่อมาแต่งหน้าหกโมงแล้วตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าก่อนนะคะ โอ้ย
สวยมาก
ครับสวย
สวยมากต้อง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 
นี่ลุคสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันร้อนมากๆร้อนไหมคะพี่โก้ เป็น stand-in ในทุกช็อตนะคะ ขึ้นเรือแล้วค่ะ
โอ้ยเมื่อเช้านี้ฉันแบบ
โปรแกรมเราวันนี้จะไปไหนดีครับ
ไปเกาะไข่ ดอลลี่เหรอดอลลี่
นี่คอนเทนต์เธอนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยสวยมากสีทองเรือกมากค่ะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เรามีสองกล่อง
สวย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 
จับดีๆมิว เสร็จแล้ว หันกล้องไปหันกล้องไปทางนู้น Morning ค่ะ วันนี้กลับแล้วนะคะ มาทาน breakfast กันกรุบกริบกรุบกริบเมื่อกี้ก็สั่งไอ้นี่ไปค่ะ สั่งโจ๊กไป แล้วก็ไข่ไข่ขยี้ บอกให้ว่าคอเคล็ดมาก เพราะว่าเมื่อวานเป่าผมแล้วก็เอียงนะก็เป่า แล้วก็ผิดจังหวะคอเคล็ดเลยอ่ะ เมื่อคืนก็นอนแบบไม่สบายเลยเพราะคอเคล็ด เบื้องหลังมันนะนี่เป็นเบื้องหลังของวิดีโอในทริปนี้นะคะ
อยู่สองคืน
วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ ไม่อยากกลับเลยไม่อยากกลับเลย
The future is now.